สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ที่เคารพและน่ารักของผมนะครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ที่เข้ามารับข้อมูลนะครับ ทางช่องนะครับ ทางช่องคนค้นเลขนะครับ นะฮะบายแอดกุ้งนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากคำเตือนนะครับ ช่องคนค้นเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ข้อมูลที่นำเสนอในช่องนี้นะครับ ใช้เป็นเพียงแนวทางในการ ตัดสินใจนะครับ เลือกลงทุน สลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับ นะฮะก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับนะฮะก่อนที่ ผมจะคัดเลขนะครับ คัดเลขบน นะฮะอย่างที่ผมแจ้งนะครับ ผมสรุป ไปแล้วนะครับ ในส่วนของบนและล่างนะครับ แต่ว่า ในส่วนของเลขบนเนี่ยผม สัญญากับสมาชิกนะครับว่าผมจะ คัดให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อ ประหยัด งบประมาณประหยัด ทุนทรัพย์ในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของสมาชิกนะครับ มาดูกันเลยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคู่ชุด2ตัวบนระยะสั้นนะครับ2ตัวบนระยะสั้นนะฮะก็ เดินมาได้1 2 3 4 5นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่6นะครับงวดนี้เป็นงวดที่6นะฮะ สูตรนะครับก็คือใช้ หลัก หมื่นนะครับหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งบวกหลักร้อย2ครั้งบวก2คงที่นะครับในส่วนของหลัก10นะฮะ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อย1ครั้งบวก หลักหน่วยบนนะครับ2ครั้งนะครับบวก1คงที่นะครับนะฮะเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในงวดแรกที่เข้านะครับ นะฮะ9บวกกัน3ครั้งได้27นะครับ7บวก กับ4ได้11นะครับ นะฮะนั่นคือใช้1 1บวก4ได้5 5บวก2ได้7บวก1ได้8นะครับ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับใช้หลักพันก็คือ0นะฮะบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0นะครับ0บวก4ได้4นะครับ4บวก4ได้8นะครับ4บวก4 8ก็คือ2บวกกัน2ครั้งได้4นะครับ4บวก4ได้8นะฮะ8บวก1ได้9นะครับ ได้9นะครับได้0นะครับ ผลงวดนี้ออกมานะครับ 70นะครับ นะฮะ ออกมา70นะครับในงวดถัดมานะครับ หลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือ7นะครับ7บวกกัน3ครั้ง7 3ได้21ใช้1นะครับ1บวกกับ2ได้3 3บวกกับ2ได้5 5บวกกับ2นะครับ บวกกับ2ของที่ได้7นะครับ7บวก1ได้8นะครับ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับใช้พันบวกกัน2ครั้งก็คือเลข2 2บวก2ได้4นะครับ4นะครับบวก2เป็น6นะครับ6บวกกับ0นะครับได้6 6บวกกับ1คงที่ได้7นะครับ ได้7นะครับได้8ผลออกมาในงวดต่อมานะครับ ออก8 7นะครับ นะครับ ในงวดถัดมานะครับ หมื่นบวกกัน3ครั้งก็คือเลข0บวกกัน3ครั้ง0บวก0บวก0ได้0นะครับ0บวกกับ7ได้7 7บวกกับ7ได้14ใช้4นะครับ4บวกกัน2ครั้งนะครับ4บวก2คงที่นะครับได้6ได้7นะครับ นะฮะ ส่วนของหลักหน่วยนะครับ ใช้พันบวกกัน2ครั้ง0บวก0ได้0นะครับ0บวก7ได้7นะครับ7บวกกับ7ได้14นะครับใช้4 4บวกกับ7ได้11นะครับ ก็คือใช้1นะครับ1บวก1คงที่ ได้2นะครับได้3นะครับ ผลงวดนี้ออกนะครับ272นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะฮะ ก็ไว้ให้สำหรับสมาชิกได้เลือกนะครับได้เลือกเป็นแนวทางนะครับ ในงวดถัดมานะครับ0บวกกัน3ครั้งนะครับหลักหมื่นบวกกัน3ครั้งนะครับ0บวก0บวก0ได้0นะครับ0บวกกับ2ได้2 2บวกกับ2ได้4นะครับ4บวกกับ2ได้6นะครับ ได้6ได้7นะครับ ในส่วนของหลักหน่วยนะครับ ใช้พันบนนะครับ ก็คือ1บวก1ได้2นะครับ2บวก2ได้4นะครับ4บวกกับ2ได้6 6บวกกับ2ได้8 8บวกกับ1ได้9นะครับ ได้9นะครับ บวก1ได้0นะครับผลงวดนี้ออกนะครับ579นะครับ ในงวดถัดมานะครับ หลักหมื่นบวกกัน3ครั้งคือเลข8บวกกัน3ครั้งนะครับ8บวก8 2 16 8 3 24นะครับ4บวก5ได้9 9บวก5ได้14ใช้4 4บวกกับ2ได้6นะครับ ได้6บวก1ได้7นะครับ นะฮะในส่วนของหลักหน่วยนะครับใช้พันนะครับบวกกัน2ครั้งคือ4บวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8นะครับ8บวก5ได้13ใช้3นะครับ3บวก9นะครับ3บวก9ได้12นะครับใช้2 2บวกกับ9ได้11นะครับก็คือใช้1 1บวก1เท่ากับ2เพิ่มไป1เป็น3นะครับ ผลวันนี้ออก7 2นะครับ9 7 2นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ1 2 3 4 5 5งวดที่ผ่านมานี่มี7ติดทุกงวดเลยนะครับ7 1 7 2 7 3 7 4 7 5นะครับ นี่ครับมี7ติดทั้งหมดนะครับ มาในงวดที่จะถึงนี้วันที่16มิถุนายน2564นี้นะครับเรามาคำนวณไปพร้อมกันเลยนะครับ ใช้หมื่นนะครับ บวกกัน3ครั้งคือ9บวกกัน3ครั้งนะครับ9 3 27ก็คือ7นะครับ9บวก9เป็น8นะครับเป็น18ใช้8นะครับ7บวก8ได้5 5บวก2ได้7นะครับ7มาอีกแล้วนะครับ บวก1เป็น8นะครับ นะครับ7มาอีกแล้วนะครับ นะฮะ ส่วนของหลักหน่วยครับ ใช้พันบวกกัน2ครั้งคือ2บวกกัน2ครั้งนะครับ2บวก2ได้4 4บวก9ได้13นะครับใช้3 3บวก2ได้5นะครับ5บวก2ได้7 7บวก1ได้8นะครับ 8บวกเพิ่มเป็น1เป็น9ครับ เราก็จะได้คู่ชุดทั้งหมดนะครับ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 คือนะครับ 7 8 นะครับ 7 9 นะครับ 8 8 และ 8 9 นะครับ เราจะได้คู่ชุด 4 คู่ชุดนะครับในสูตรนี้นะครับในงวดของวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ ผมลองคำนวณแล้วนะครับได้ มาชนเลขเด่นเรานะครับผมก็เลยนำมาฝากสมาชิกนะครับนะฮะ นำมาฝากสมาชิกเพื่อเป็น แนวทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับนะฮะเพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับสูตรระยะสั้นปกติแล้วผม ก็ไม่ค่อยจะถนัดนะครับเรื่องสูตรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ นะฮะแต่ก็ พยายามนำ สูตรแบบนี้นะครับมันคิดง่ายนะครับมันคิดง่ายอาจจะเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ นะฮะ หรือจะเป็นระยะยาวก็ว่ากันไปนะครับ หรือจะเป็นระยะยาวก็ว่ากันไปนะฮะ ก็ ผลที่ออกมานั้น อาจจะนะครับเข้านะครับ หรืออาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับ เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ มีเข้าก็ต้องมีหลุดเสมอนะครับ ฝากสมาชิกไว้นะครับในส่วนของ สูตร คู่ชุด2ตัวล่าง2ตัวบนระยะสั้นนี้นะครับถ้า ตรงใจกับสมาชิก ท่านใดก็เลือกนำไปใช้นะครับเลือกนำไปใช้นะครับ มีทั้งหมด4คู่ชุดนะครับ เรารอผลนะครับในสูตรนี้เรารอผลนะฮะ รอผลเลยนะครับ นะครับ ก็ นะครับ ถ้าตรงใจท่านก็นำไปใช้นะครับคู่ชุด2ตัวบนนะครับสูตรระยะสั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดกุ้งขออนุญาต ลาสมาชิก นะครับที่เคารพรักของผมทุกท่าน ไปก่อนนะครับแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะนำเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเลขวิ่งตัวเดียว ที่ผมใช้นะครับที่ผมใช้ นะฮะ มา ฝากสมาชิกนะครับมาฝากสมาชิกนะครับ รับรองได้ว่า คลิปหน้าเลขวิ่งตัวเดียว เลขวิ่ง2ตัวมาตัวนะครับ2ตัวมาตัวบนนะครับบนนะฮะ รับประกันว่าเด็ดแน่นอนครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาต ลาสมาชิกไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ